สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับคุณครูอ้ออีกแล้วนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ฝนมาแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างมาชมกันเลยค่ะ ปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะที่เรียกว่าฝนตกนะคะ จะมีหยดน้ำตกลงมาจากก้อนเมฆนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้ก็จะตามมาด้วยฟ้าแลบนะคะ จะมีสายฟ้ากระพริบเป็นแสงออกมาจากก้อนเมฆนะคะ และปรากฏการณ์ต่อมาเลยก็คือฟ้าผ่านะคะ จะมีสายฟ้าฟาดลงมาจากก้อนเมฆสู่พื้นดินนะคะ จะมีอันตราย และปรากฏการณ์ต่อมาก็คือการมีลมพายุค่ะ ซึ่งลมพายุเนี่ยจะมาก่อนฝนหรือหลังฝนนะคะ เมื่อฝนตกแล้วนะคะ หยุดตกแล้วจะมีปรากฏการณ์ซึ่งเรียกว่ารุ้งกินน้ำนะคะ เกิดขึ้นมา อุปกรณ์กันฝนนะคะ ได้แก่ร่ม รองเท้าบูท เสื้อกันฝนนะคะ ทำอย่างไรเมื่อฝนตกนะคะ หากเราอยู่กลางแจ้งเราควรกางร่มค่ะ หรือสวมอุปกรณ์กันฝน ไม่ไปเดินตากฝนหากไม่จำเป็นนะคะ เมื่อเปียกฝนแล้วกลับมาบ้านก็ให้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เป่าผมเช็ดตัวให้แห้งนะคะ และเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ เมื่อรู้สึกป่วยมีไข้นะคะ ให้เด็กๆไปพบแพทย์นะคะ ทานยาตามแพทย์สั่ง แล้วก็นอนพักผ่อนรับประทานอาหารให้พบให้ครบห้าหมู่นะคะโรคที่พบได้บ่อยในช่วงฤดูฝนก็โรคไข้เลือดออกนะคะ ซึ่งมาจากยุง เราก็ต้องป้องกันไม่ให้ยุงกัดนะคะ และก็โรคมือเท้าปากนะคะ ซึ่งจะมีผื่นมีตุ่มขึ้นบริเวณผิวหนังนะคะ คือมือและเท้านะคะ แล้วก็ในปาก ฝนตกแล้วดีอย่างไร ก็คือจะทำให้พืชเจริญเติบโต ต้นไม้ก็จะเติบโตได้เร็วนะคะ โครงการฝนเทียมนะคะ เกิดจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ เป็นผู้คิดค้นขึ้นนะคะ สวัสดี